สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 4 มิถุนายน 2567 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของเลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นโทรมาหาครับผม พหัสงวดนี้พี่ปล่อยเลยนะ ไม่ต้องรอนานครับผม เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับ เลขวิ่งสงขลาครับ ให้ 5 มาครับ เข้าที่หลักร้อยนะครับ เลขออก 593 ครับ นี่ครับ เข้าที่หลักร้อยครับ เลขวิ่งสงขลาครับ ส่วนชุดจับคู่ครับผมเนาะ จับคู่ให้ 735 ครับผม นี่ครับ 735 ครับ เน้นที่ 35 ครับ เลขออก 93 ครับ นี่ครับผม ก็ถือว่าถ้าเอา 9 ใส่ครับผมเนาะ จะเป็น 935 ครับ 555 ก็ถือว่าก็บ่เป็นหยังครับผม ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้า แล้วก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ นี่ครับ มาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เพิ่นโทรมาหาเมื่อคืนนี้ เพิ่นว่าพหัส เลขพี่ปล่อยเลยนะ นี่ครับผม เลขวิ่งสงขลา พี่รอดูอยู่ครับ นี่ครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลาให้ 5 มาครับ เลขออกครับ 593 ล่างออก 42 ครับ มาที่หลักร้อยครับ มาที่หลักร้อยครับ เลขวิ่งสงขลาครับ งวดนี้ให้มาครับผม งวดนี้ครับ ก่อนอื่นครับผม ก่อนอื่นมาดูของพี่สาวสระบุรีก่อนดีกว่า เพราะว่า FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ไม่เห็นครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว บางคลิปมันก็เด้ง บางคลิปมันก็บ่เด้งครับผมเนาะ ของพี่สาวสระบุรีครับ งวดนี้ให้มาครับ บนอย่างเดียวครับ ให้ 2 กับ 6 นะครับ 2 กับ 6 ครับ บนอย่างเดียวครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับ ของพี่สาวสระบุรีนะครับ ต่อมาครับผม ต่อมาเมื่อเช้าผมลงคลิปไปของลุงโชคดีครับ 93 เข้าตรงๆครับ แล้วก็มาครบล่างครับ 42 ครับ นี่ครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ของลุงโชคดีครับ แต่ว่ามื้อนี้ลุงโชคดีให้มาล่างอย่างเดียวไปก่อนนะครับ เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ นี่ครับ ล่างเด่น 2 รอง 1 ครับ มาครบล่างครับ 12567 ครับ 12567 ครับ มาครบล่างครับ จับคู่ให้ครับ 61 62 71 72 ครับ ลุงโชคดีครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผม นี่ครับ ของลุงโชคดีครับ โอเคครับผมเนาะ มาครับผมมาครับมาดู เลขวิ่งสงขลาก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าเพิ่นโทรมาเมื่อคืนเพิ่นว่าพหัสพี่รอดูอยู่นะลงให้พี่หน่อยครับผมอยากแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลาครับ ส่วน ใครที่รอ ของ อาจารย์รันพนมไพรครับผมนี่ครับเพิ่นให้มาครับ บน เด่นที่9ออก93ครับล่างเด่นที่2ครับออก42ครับนี่ครับเพิ่นจับคู่เข้าที่2442นะครับของอาจารย์รันพนมไพรครับผมเนาะ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับจะลงให้ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพรครับ มาครับผมมาครับ เลขวิ่งสงขลาครับผมมาแล้วครับ บนจับคู่ให้ชุด3ตัวครับเม็ดเดียวแล้วก็ล่างให้มา2คู่เหมือนเดิมครับผมเนาะวิ่งเม็ดเดียวบนล่างครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลาครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผมเนาะหรือว่าถ้าใครต้องการอยากดูฮานอยของผมหรือว่าลาวของผมไปกดติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับทาง YouTube เท่านั้นนะครับไม่มีเพจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพจเยอะมากครับผมเนาะเพจปลอมครับผม เลขวิ่งสองขางวดนี้ให้มาครับผมวิ่งครับ0ครับ วิ่ง0บนล่างครับ วิ่ง0บนล่างครับเม็ดเดียวครับ วิ่ง0บนล่างเม็ดเดียวครับ นี่ครับ แล้วก็ จับคู่ให้รอแป๊บหนึ่งครับผมลงวันที่ก่อน 16/6/67 ครับ ส่วนชุดจับคู่ให้รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผม เอาแผ่นใหม่ลองก่อนนะครับ เลขวิ่งสองขาให้0เม็ดเดียวบนล่างครับ จับคู่ให้นะครับผมจับคู่ให้ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับ บนครับบน วิ่ง 0ครับ บนวิ่ง0ครับ ชุด3ตัวให้มาเม็ดเดียวครับ ชุด3ตัวให้มาเม็ดเดียวครับ นั่นก็คือครับ507ครับ507ครับ ตัดกัน2ตัวได้ที่50ครับ07ครับ แล้วก็57ครับ เพิ่นว่าเน้นที่07เม็ดเดียวครับผมเนาะเน้นที่07เม็ดเดียวครับแล้วก็507ครับของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม ส่วนล่างครับผมส่วนล่างครับ ล่างก็วิ่ง0นะครับ ล่างก็วิ่ง0ครับ จับคู่ให้2คู่นะครับล่างครับ นั่นก็คือ30 60ครับ30 60ครับเน้นที่30ครับ นี่ครับผม ลงวันที่ครับลงวันที่16/6/67ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ นี่ครับผม แคปหน้าจอเอาครับ ผู้ใหญ่ใจดี จากสงขลาครับ วิ่งศูนย์บนล่างครับบนวิ่ง0 507เม็ดเดียวครับ507เม็ดเดียวครับตัดเล่น2ตัวได้ที่50 07แล้วก็57ครับเน้นที่07ครับ ส่วนล่างครับก็วิ่ง0ครับ30 60ครับเน้นที่30ครับ นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมเนาะ เดี๋ยวเลขวิ่งสายเหนือนะครับ วันที่ 7 นะครับ วันที่ 7 เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ วันศุกร์ที่ 7 ครับ จะลงให้ FC ทางช่องครับ วันนี้วันอังคารที่ 4 ครับผมเนาะ พรุ่งนี้วันที่ 5 วันพุธที่ 6 วันพฤหัสที่ 7 วันศุกร์ครับ นี่ครับ วันศุกร์ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ ถ้าชอบย้ำกับ FC ทางช่องอีกทีนึงครับผม ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ